คำเตือน รายการนี้ขึ้นด้วยความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจบจบ
ฮัลโหลผมก็กราบสวัสดีทุกคนฉันกันด้วยนะวันนี้เรามาอยู่กันอีกแล้วนะแอดวีสล็อตนะผมจากช่องแอดวีสล็อตเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ เราจะมาเล่นเกม Fortune Ox นะครับผมหรือว่าเกมสล็อตวัวนั่นเอง
ขอโทษด้วยนะ
เราเล่นสล็อตวัวกันดีกว่าครับผมท่านผู้ชม
ขอ ขอโทษ
เดี๋ยวเราจะ ลองดูกันนะผมว่าเราจะได้เท่าไหร่นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผมกดติดตามนะ เพื่อไม่พลาดกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะจ๊ะโอเค
รู้สึก
มา Let's go เราเริ่มต้นไปที่เบ็ด5กันไป
แต่ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เป็นคนธรรมดา ไม่ มึงฟังไม่เป็นคนธรรมดาถึงว่าพี่เป็นคนหัวแข็งใส่ ต้องโดนเยอะกว่าผมนะ
มา โอ้จับของแท้ไม่จับตัวปลอมแล้วไม่จับของแท้ มา เสียงดังลั่นเลย ไม่ตก ตาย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 แบบนี้ตาย อะ ไปเริ่มต่อไปดีกว่าโถ่เอ้ย เอา มา ไหลไป หวานฉุย
อ้าว รักตัวเอง รักแต่แบบว่า รักแบบไม่ให้ท้ายอ่ะ
สวยงามไปต่อ บัวแดบบัวแดบ
โอ้ย ต้องคืนนี้ผมทำ งาน พูดนะ มันจะทักมาหาพี่มันก็จะคุยกันมันก็ทักมาหาเลยบอกว่า มันก็แชร์ฟ้าแบบฟ้าทำไมทำแบบนี้ บอกว่า มันรักกูมากอะมัน ไม่ใช่มันบอกว่ามันรักกูมาก
ให้ไป10 เดือไป อือหือมา แต่ไปยาวๆครับคนดู
มันบอกว่า กู friend zone มัน
เรื่อง เอาไป500 500โดดมา หวังฉีเสาฉีสีเฉียตู้มาแน่แน่โน ลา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  อ๋อก็เงินใช่ปะ อันนี้ก็ได้นะ ถ้าให้อ่ะ ก้อนเงินจบๆเลย ไม่เอา ก้อนเงิน
ก็ไม่รู้ว่าเห็นมันไปขึ้นกับตัวอะไรแล้วสกงสกินอะไรในอดีตกู
โอ้ส้ม กูว่าละ โอ้ โหลดมา
สับสนอ่ะ
โฮชิวโหลโอ้โหแล้วเต็มฉดนะไม่เต็มอ่ะไม่เต็มอ่ะ มันมาได้อะไรครับ700
รักแหละ รักแหละดูออก
อือหือ
ก็กูก็ไม่มีใคร ไม่มีมันที่เข้าใจว่ามันไม่มีใคร ก็มันไม่แพงเข้าใจว่าเอาแบบเรา ไม่ได้ดีไม่ดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เสียวเกียร์ตลอด
สวย
รักนะ
สวยงามมาบอกเลยว่าเต็มคาราเบลแน่นอนนะช็อตนั้นไหลไหลไหล ไป เลย อุ้ย1,000เลยเหรอวะ เต็มเหรอโอ้เต็มช็อตเลยเว้ย ไป มา สวย
ขอโทษไปแล้ว คุยแล้ว
อือหือ มา
จะบอกว่ารักนะจุ๊บๆด้วย อ๋อเออ
อือหือ30 30
เรา อ๋อ เรา
สวยงาม สับพอ อืม โอเค
ก็ขอโทษลูกไปแล้วไงเออ แล้วทำไมต้อง มา
สวยงาม กดเป็นโดนกดเป็นโดน
อันนั้นน่ะ ผมเข้าใจแต่บางทีแล้ว
ก็
ว่าคำพูด
โอเคนะผมใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณ take care ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยแล้วก็จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ในคลิปหน้านะผมมีเกมอะไรดีๆมานะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำ บทให้ท่านผู้ชมดูด้วยกันนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ขอตัวกลับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ